ทุกคน อุ๊ย อันนี้มีจดหมายมา เดี๋ยวเราไปดูคะแนนความดีเลย อ้าว ทำไมมันลบอ่ะ เพราะอะไรหรอ งงมาก เพราะอะไรหรอ จู่ๆคะแนนความดีก็ลบ คำคม
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
I trained myself for this on Bermuda.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
อ้าว คุณวิ่งข้ามหัวผมไปเลยเหรอ แล้วผมก็ไม่มีปืน ผมใช้ เอ็ม ห้าร้อย นะคะ นี่เกือบตาย แล้วผมก็ได้แค่นี้มา
First blood.
เยี่ยมยอด โอ้ยเขาล้มไปแล้วอะ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
โอ้โหฟรีนะคะทุกคน
Double kill.
คือแบบฉันจับเคียวไม่ทันน่ะ ใครกดให้วะ ได้แค่ทุกคนจะเอาแบบนี้ ก็ได้
I don't give up. That's not how you win a race.
เอส ห้าเจ เธอ ขอบคุณนะคะเนาะไปก่อนไม่สนหมด ตายจบก็บอกค่ะ <laughs> อ้ายตก sorry นะคะ พอดี พอดีมันแบบมันไม่เห็นอะว่าไงดีเอ่ยฉันก็ต้องมาพันยา
First blood.
หมด หมดยังพวกแก เขาพวกแกจะหมดไหม ฉันไม่ไหว แบบตีฉันมันก็ตึงซะด้วยสิคะผม
Double kill.
นี่ ผมไม่ได้สักคิว <laughs> เอ้า เขาล้มเหรอ โอ้ย
Triple kill.
นี่ไง ผมยืนปั๊มยาอยู่ดีๆ โอเค น่าจะได้เหรียญมาสักประมาณสองพันมั้ง อืม ไม่มีที่จุดเลยกัน อืมมีอยู่มีอยู่ เอาปืนเออฟาร์มาไปเลย รอมันตกลงมา
First blood.
โอ้จบเลยครับทุกคน จบฮะ มันแบบ ก็มีโมไม่ทันหรือว่าแบบอะไรไม่รู้
I don't give up.
หา สินะ
That's not how you win a race.
เอาไปเซิร์ชที่ชุดตัวเองก่อน ไม่เอา
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ First blood.
ผมจะแพ้ไหมเนี่ย โอ้ยตายแง่
Double kill.
ตุยฮะ
Triple kill.
เฮ้ยระวัง
Ace!
โอ้ยตายคักคักตายคักคักเห็นบ่เห็นบ่เนาะตาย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 โอ้ยสี่ร้อย
I don't give up. That's not how you win a race.
นี่ผมก็ได้ปืนนี้มาใช้สักที แล้วก็เอาปืนที่ถูกที่สุด ขอไม่อัพเวล โอเค
First blood. Triple kill.
ขอบคุณนะ
I don't give up. That's not how you win a race.
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
First blood.
อืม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 
Double kill.
ขอโทษฉันเล่นไม่เก่งฉันไปแล้วนะ ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย